อย่าลืมมาใช้สติกเกอร์ แปะอะไรก็ลด จะสายไหนก็แปะได้ แค่แปะก็ลดทันที ลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเริ่มแปะกัน
เริ่มที่สายของใช้สายตุนแม่บ้านอย่างเราก็ต้องแปะของใช้ในบ้าน อย่างดาวนี่เจลบอลแปะไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไฮยีนแอทแทกก็แปะด้วย
ต่อมาสายช็อป beauty จะมีอะไรคุ้มไปกว่ากันแดดบีโอเลแปะเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมาก ต่อมาก็ผม อย่างการนิเย่ครีมเปลี่ยนสีผม แชมพูลอรีอัลแปะเท่าไหร่ดีนะ อ่ะ แปะไปเลย หน้าผมพร้อมแล้วก็อย่าลืมผิว อย่างวัสลีนเซรั่มแปะไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องคิดเยอะ เพราะแปะอะไรก็ลด
แปรงสีฟันซิสเทม a แพ็คสาม
สองชุดเดินทาง แปะไปเลย
โปรคุ้มขนาดเนี้ยสายตุนไม่พลาด อย่างไฮคิว ตุนเลยทั้งแพ็คสิบสอง และแพ็คสี่ เอาไปฝากหลานๆทไวนิ่งชาอังกฤษซัมยัง ราเมงกึ่งสำเร็จรูปแปะไปเลย ของสดอย่างอีโมบูตะ สะโพกหมูบดไขมัน หรือเอสเพียวไข่ไก่ก็แปะได้ สายตุน สายของใช้เช็ค
สาย beauty ก็เช็ค
ใครอยากช็อปคุ้มๆแบบนี้ก็ง่ายๆ แค่ซื้อครบ หกร้อย บาท ได้แผ่นส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้แผ่นส่วนลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาแปะมาช็อปกันให้คุ้มที่ท็อปทุกสาขา
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้น